รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับคุณหมออัจจิมาและแนนนะคะ และนี่คือรายการคุยกับหมออัจจิมาค่ะ ครึ่งชั่วโมงที่เราจะชวนทุกคนมานั่งเฝ้าหน้าจอนะคะ
ค่ะ
จะได้อัปเดตเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพรวมถึงความสวยความงามด้วย ว่าแต่ว่าสัปดาห์นี้คุณหมอจะชวนพวกเราคุยเรื่องอะไรดีคะ
เรื่องที่เราจะคุยในวันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับมนุษย์ทุกคนเพราะว่า
ค่ะ
you are what you eat เรื่องใกล้ๆตัวคือเรื่องของอาหาร
เรื่องของอาหาร
ใช่ คราวนี้เราจะมาดูว่าเรารู้ว่าอาหารเนี่ยมันมีประโยชน์ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีอาหารกลุ่มที่สามารถที่จะสร้างโรคได้
ค่ะ อาหารสร้างโรค
อาหารสร้างโรค
ซึ่งจริงๆเราอาจจะเผลอรับประทานเข้าไปในทุกๆวันก็ได้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
<laughs> ใช่แล้วใช่
น่ากลัวจังเลยอะ <laughs> แบบนี้คือนอกจากเราจะต้องสำรวจตัวเองแล้ววันนี้เราจะต้องดูในรายการด้วยว่าเจ้าอาหารสร้างโรคเนี่ยมันคืออาหารประเภทไหน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
และมันจะสร้างโรคอะไรได้บ้างนะคะ
ค่ะ
แหมวันนี้น่าสนใจอีกแล้วนะคะแต่ว่าก่อนจะไปในช่วงหมอชวนคุยแน่นอนค่ะว่าเราต้องออกสตาร์ทรายการด้วยข่าวที่น่าสนใจกันก่อนในช่วงหมอคุยข่าวค่ะ
ค่ะ
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความขาวกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ไหนๆวันนี้ค่ะประเด็นที่คุณหมอจะหยิบยกมาคุยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่สร้างโรคนะคะ
ค่ะ
ข่าวที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารเหมือนกันแล้วก็สร้างโรคที่น่าตกอกตกใจมากๆค่ะเป็นข่าวที่จังหวัดอ่างทองเมื่อไม่นานมานี้ค่ะคุณหมอคะมีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเข้าไปเข้าค่ายแล้วก็มีรถแบบซาเล้งขายของทอด
ค่ะ อืม อือหือ
แมลงทอดตั๊กแตนทอดโน่นนี่นั่นโอ้เด็กๆก็โอ้ยกลิ่นมันหอมยั่วยวนนะคะกรูกันเข้าไปซื้อเป็นจำนวนมากทานเสร็จปุ๊บตกเย็นค่ะเด็กๆกลุ่มนี้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะคันตามเนื้อตามตัวท้องเสียนะคะซึ่งก็คุณครูต้องพาส่งโรงพยาบาลทั้งหมดร่วม20คนเลยทีเดียว
ใช่ อืม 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 อือหือ อืม
คือคร่าวๆว่าน่าจะเกิดจากอะไรคะคุณหมอคะ
อืม โอ้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตั๊กแตนทอดจริงๆแล้วมันเป็นอาหารอร่อยนะ
ค่ะ ของโปรดเลย
กรุบกรอบ
ยิ่งใส่ซอสใส่พริกไทยนะคะคุณหมอ
กรุบกรอบใช่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีประโยชน์ในแง่ของการที่ตัวมันมีโปรตีนสูง
ค่ะ
โทษของมันเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างเริ่มเลยก็คือเรื่องของน้ำมันที่ทอด
อืม
เพราะไอ้ตัวน้ำมันที่ทอดเวลาทอดซ้ำๆมันก็สามารถจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโมเลกุลสารไฮโดรคาร์บอนและทำให้เกิดมีความเสี่ยงของพวกมะเร็งเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วพวกนี้มันยังไปเพิ่มไขมันที่ไม่ดีในร่างกายทำให้เกิดปัญหาเรื่องไขมันเกาะตับสูงขึ้นนะ
ค่ะ
ก็เกิดเป็นปัญหาโรคอื่นๆได้ตามมา
อืม
คือตัวตั๊กแตนเองเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ กินพืชใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เขามีการปลูกพืชเขาก็จะมีการฉีดยาฆ่าแมลง
ค่ะ แดง อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวยาฆ่าแมลงเองมันก็จะไปสะสมอยู่ในตัวของตั๊กแตน
อ๋อ
ถ้าเราทานสัตว์พวกนี้ไปเยอะๆมันก็จะมีโอกาสที่เราจะได้รับสารพิษเหล่านี้เก็บสะสมเข้าไปในร่างกายเรื่อยๆ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันก็ทำให้เกิดปัญหากับร่างกายได้ในทีหลังมีโอกาสที่จะมีสารอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นมีสารพิษในร่างกายสูงขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวตั๊กแตนเองเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีสารฮิสตามีนที่อาจจะก่อให้เกิดภูมิแพ้ได้ง่ายสามารถจะนำไปสู่โรคได้มากมายเลยทีเดียว
โอ้โฮคือแบบนึกไม่ถึงเลยอะ
ใช่ใช
พอคุณหมอวิเคราะห์มาเป็นฉากๆๆโอ้โฮมันแบบทุกขั้นตอนมันมีแต่อันตรายอะ
่ จริงๆนะเพราะว่ามันไม่ได้มีแต่ตั๊กแตนมันมีตัวอื่นๆด้วย
ใช่
มีไอ
มีหนอนดักแด้มี่แมลงเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ใช จิ้งหลงจิ้งหรีดอะไรพวกนี้เอามา
รถด่วน
ใช่เนี่ยทานได้หมดเลยนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่นิยมด้วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วพวกนี้เนี่ยมันมีการสะสมของสารที่ไม่ดีอยู่ในตัวของมันเองซึ่งพวกนี้เวลารับประทานเข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอาการได้ตั้งแต่อาการน้อยๆจนกระทั่งถึงอาการรุนแรง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับกระบวนการที่เอามาทอดแล้วก็ปริมาณที่ทานเข้าไปนะส่วนใหญ่แล้วอาการมันก็จะเกิดได้ตั้งแต่4ชั่วโมงจนกระทั่งถึง1วัน
อา หลังจากที่รับประทาน
หลังจากที่รับประทานเข้าไปอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะเหมือนในข่าวอันนี้ก็ยังอาการไม่รุนแรงมากนะ
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ มันจะมีบางคนรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตไหม
ใช่
โอ
สามารถจะรุนแร้งถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย
ค่ะ
นี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงขึ้น
ค่ะ
ในตัวตั๊กแตนเองเนี่ยจะมีสารโปรตีนอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะในขณะเดียวกันมันจะมีสารที่เราเรียกว่าฮิสตาดีน
ค่ะ
คราวนี้ไอ้ตัวฮิสตาดีนเนี่ยเวลาที่อยู่ในอุณหภูมิที่สูงบวกกับเชื้อแบคทีเรียมันจะไปเปลี่ยนเป็นสารฮิสตามีนสารฮิสตามีนตัวนี้มันเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการในคนที่เป็นโรคภูมิแพ้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้รับเข้าไปมันก็จะทำให้เกิดปัญหาได้
อืม อื
ในกระบวนการผลิตเองก็สำคัญถ้าเราไม่อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสารพวกนี้ไปเป็นสารฮิสตามีนเยอะๆเราก็ต้องเก็บที่อุณหภูมิต่ำแต่ในบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อย
ม ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นการขนส่งไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยถ้าเก็บไม่ดีก็ทำให้เกิดมีปริมาณของสารฮิสตามีนสูงขึ้น
อื ม
สูงกว่าปกติได้ไปเกือบเป็นถึง10เท่าเลย
โอ้โฮเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมที่ชมข่าวนี้แล้วฟังคุณหมอเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยเชื่อว่าก็คงจะมีเหตุผลในการพิจารณาเลือกรับประทานแมลงทอดในครั้งต่อไปได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะผ่านไปกับช่วงแรกของเราแต่ว่าช่วงหน้านี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะเราต้องมาติดตามกันว่าอาหารอะไรที่สร้างโรคให้กับร่างกายเราบ้างซึ่งแน่นอนว่าต้องไม่ดีแน่นอนเลยนะคะจะเป็นอะไรติดตามในช่วงหมอชวนคุยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ประโยชน์จากสีของผักและผลไม้ ผักผลไม้สีเขียวพบมากในคะน้า ตำลึง ฝรั่ง ซึ่งมีสารคลอโรฟิลล์ช่วยต้านทานโรคมะเร็ง ระบบขับถ่าย และช่วยยับยั้งการเกิดริ้วรอยได้ดี
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมีโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 0-2954-9440 1 089-900-6100 ช่วงหมอชวนคุยในสัปดาห์นี้นะคะ คุณหมออัจจิมาเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าเราจะคุยเรื่องของอาหารสร้างโรค คือจริงๆเนี่ยเราได้ยินคุณหมอพูดกับเราตลอดเลยว่าพวก junk food อาหารแปรรูป อาหารไขมันสูงๆพวกนี้ไม่ดีต่อสุขภาพทานบ่อยๆมันจะเป็นโรคใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อืม
มีอาหารบางอย่างที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์ แต่จริงๆแล้วมันสร้างโรคให้กับเรา
ถูก ใช่
คุณหมอลองพอจะยกตัวอย่างอาหารประเภทที่ว่านี้ได้ไหมคะ
ไออาหารพวกนี้มันก่อให้เกิดอาการของภูมิแพ้
ค่ะ
ในคนบางคนจริงๆแล้วมันก็เป็นอาหารมีประโยชน์ที่เราทานอยู่ปกตินี่แหละแต่ว่าปัญหาคือมันเกิดความผิดปกติของร่างกายของบางคนที่มันมีความผิดปกติของภูมิต้านทาน
ค่ะ อ๋อ
จากการที่ลำไส้มันไม่แข็งแรง
ค่ะ
ซึ่งลำไส้ไม่แข็งแรงก็ได้จากหลายสาเหตุคือระบบย่อยมันเสียหายอย่างเช่นอาจจะมาจากภาวะความเครียดอาจจะมาจากการดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่จัดพวกนี้มันมีผลต่อระบบภูมิต้านทานของร่างกายนะคะหรือว่าในคนที่รับประทานยาแก้ปวดบ่อยๆ
ค่ะ
นะพวกนี้ก็จะไปมีผลทำให้ระบบย่อยระบบการทำงานของร่างกายมันเสียไปเวลาที่เรารับประทานอาหารที่เราคิดว่ามีประโยชน์เข้าไปปรากฏว่าระบบการย่อยของเราไม่สมบูรณ์ก็เลยกลายเป็นว่าโมเลกุลของอาหารเนี่ยยังไม่ถูกย่อยดีกลายเป็นโมเลกุลยังใหญ่อยู่ก็จะหลุดเข้าไปในกระแสเลือดแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยคิดว่าอันนี้เป็นสารแปลกปลอม
อืม ค่ะ
แล้วก็เลยกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ขึ้นมา
อ๋อ
คือไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ผื่นคันอาจจะมีแค่ไอจาม
ค่ะ
อาการภูมิแพ้ของสารแปลกปลอมหรืออาหารแปลกปลอมที่หลุดเข้าไปในกระแสเลือดเนี่ยมันจะไปทั่วทุกระบบของร่างกาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการก็จะหลากหลายมากเลยตั้งแต่ความจำสั้นลงนะจำอะไรไม่ค่อยได้หรือมีอาการปวดศีรษะไมเกรนหรืออาจจะท้องผูกนะคะหรือปวดตามข้อคืออาการมันจะหลากหลายมากๆเลยขึ้นอยู่ว่าระบบไหนของร่างกายที่มันอ่อนแออยู่
ค่ะ อืม
อาหารที่เราเจอบ่อยๆที่ทำให้เกิดปัญหาพวกนี้ก็อย่างเช่นกลุ่มพวกนมพวกไข่นะยีสต์หรือเนื้อถั่วอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็เป็นตัวที่เราเจอได้บ่อยๆนะคะหรือว่าสารกลูเตน
ค่ะ
นะก็จะพบในกลุ่มของพวกข้าวสาลีนะข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ต
อืมนั่นคือกลุ่มแรก
ใช่อันนี้คือกลุ่มแรก
จะเป็นอาหารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ ค่ะแล้วกลุ่มต่อไปล่ะคะ
ใช่ มันก็จะมีหลายอย่างก็คือกลุ่มของอาหารเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอ้วน
ค่ะ อื
นะคะหรือเพิ่มความเสี่ยงต่อพวกเบาหวานนะหรือพวกโรคหัวใจและหลอดเลือดได้
ม ค่ะ
นะที่เรารู้ๆกันก็จะเป็นเรื่องของอาหารแปรรูปทั้งหลายนะพวกจังฟู้ดทั้งหลายส่วนกลุ่มอื่นๆก็จะมีอย่างเช่นพวกอาหารที่มีค่า
ค่ะ
glycemic index สูงหรืออาหารที่เวลาที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดน้ำตาลในเลือดเนี่ยขึ้นสูงได้เร็วแล้วก็มีการหลั่งอินซูลินเพิ่มขึ้นก็ทำให้เรากินเยอะขึ้นกว่าเดิม
อายิ่งกินยิ่งหิวยิ่งกินอีกอืม
นะ ยิ่งกินยิ่งหิวพวกนี้ก็ได้แก่กลุ่มพวกน้ำตาลพวกแป้งฟอกขาวพวกขนมปังอะไรพวกนี้นะคะหรือว่ามันฝรั่งเนี่ยข้าวขาวหลายๆอย่างแล้วก็จะมีตัวที่บางทีเวลาที่เราซื้ออาหารเดี๋ยวจะต้องดูว่า
ค่ะ
ถ้ามีกลุ่มพวกที่เป็นฟรุกโตสไซรัปนะที่เป็นส่วนประกอบอยู่ในสารอาหารพวกนี้นะคะอย่างเช่นอยู่ในน้ำอัดลมนะอยู่ในเครื่องดื่มหวานๆหลายๆอย่างนะคะหรือว่าอยู่ในน้ำสลัดอย่างนี้ก็ต้องคอยดูพวกอาหารที่ให้ความหวานพวกนี้เรา
ค่ะ ค่ะ
อาหารหวานเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูตัวร้ายที่ทำให้เกิดความแก่หรือความเสื่อมของร่างกายหรือการอักเสบของร่างกายสูง
โอ
ทำให้เกิดโรคได้หลายอย่างนั้นต้องพยายามลดเลี่ยงนะคะพวกอาหารหวาน
้ ค่ะ ยากมากเลยอะ <laughs>
อาหารหวานหรืออาหารที่มีสารที่ทดแทนความหวานก็เหมือนกัน
อื มค่ะผ่านไปกลุ่มแรกคืออาหารกลุ่มที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้กลุ่มที่สองก็คือก่อให้เกิดโรคอ้วนและโรคเรื้อรังต่างๆแล้วอีกกลุ่มหนึ่งล่ะคะคุณหมอคะ
ใช่ใช่ ก็กลุ่มนี้ก็เป็นพวกอาหารที่อาจจะก่อให้เกิดพวกมะเร็ง
โอ้โฮอา
ใช่
อันนี้คุณหมอจะเตือนกันเยอะมากค่ะ
ใช่ใช่ ก็มีทั้งหลายอย่างนะคะเยอะแยะไปหมดเลยตั้งแต่อาหารที่มีไขมันสูง
ค่ะ
หรือว่าในกลุ่มคนที่ทานพวก red meat หรือพวกเนื้อสัตว์ที่มีสีแดง
อ๋อ ค่ะ
พวกนี้ก็ค้นพบแล้วว่าเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดพวกมะเร็งเพิ่มขึ้นนะคะหรืออาหารปนเปื้อนเชื้อรา
ค่ะ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่พวกจะอยู่ในถั่ว
ค่ะ
มีการเอามาตรวจนะคะขององค์การเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการเขาเอาก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เราใส่ถั่ว
ค่ะ
ปรากฏว่าใน100ชามที่เอามา92ชาม
มีสารก่อมะเร็ง
ถูกก็คือเราพบว่ามีตัวที่เป็นเชื้อรา
ตายแล้ว
อยู่ในถั่ว
โอ้โห
แล้วสารอะฟลาท็อกซินเนี่ยเป็นอะไรที่มันถูกทำลายด้วยความร้อนได้ยากถ้ามันต่ำกว่า260องศาเนี่ยไม่สามารถจะทำลาย
ค่ะ
กลุ่มพวกนี้ได้เลยนะพวกนี้ก็เป็นสารก่อมะเร็งที่ทำให้เกิดปัญหาของมะเร็งตับ
อืม ค่ะ
ได้ง่ายและพวกนี้นอกจากจะเจอในถั่วแล้วเนี่ยมันอาจจะเจอในพริกแห้งหอมกระเทียมอีก
นอกจากนี้ยังมีอื่นๆอีกไหมคะคุณหมอี
ม เขาบอกว่าเวลาที่เราเลือกรับประทานอาหารเราต้องควรจะรับประทานพวกผักใช่ไหม
ค่ะ
ผักผลไม้ผักเนี่ยตัวดีเลยยาฆ่าแมลงเยอะคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีผัดน้ำปลานี่คือของโปรดมาก
อืม ค่ะ ยาฆ่าแมลงทั้งนั้นเลย
นั่นเลยยาฆ่าแมลง
อ๋อ
แม้กระทั่งไอ้ตั๊กแตนทอดที่เราคุยข่าวกันตอนแรกก็
ค่ะ ปนเปื้อนมาอืม
ยา ใช่ปนเปื้อนยาฆ่าแมลงเยอะ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มอาหารแปรรูปนะมันจะมีพวกการใส่พวกสารอาหารบางอย่างเวลาที่ทำเป็นอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเขาจะต้องมีการใส่สารเพื่อที่จะช่วยทำให้มีการเร่งการเจริญเติบโต
อืม ค่ะ
ก็อาจจะทำให้มีการตกค้างและทำให้เกิดปัญหาได้หรือแม้กระทั่ง
อืม
พวกที่เราชอบทานกันเช้าๆง่ายๆไส้กรอกเบคอนนะคะพวกนี้เนี่ยจะมีสารบางอย่างนะคะซึ่งเป็นสารที่เอาไว้ในการแปรรูปอาหารเนี่ย บางทีเนี่ยใส่ในปริมาณที่สูงเกินไป
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นโทษต่อร่างกายนะไม่ว่าจะเป็นพวกสีผสมอาหารทั้งหลายนะคะเวลาเลือกซื้อก็ต้องพยายามดูให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดนะคะหรือแม้ทั้งอาหารสุกๆดิบๆก็ตาม
อืม ค่ะ
พวกนี้ก็ทำให้เกิดมีปัญหาของพยาธิเข้าไปอาจจะ
อืม ค่ะ
กลายเป็นว่าทำให้มีความเสี่ยงของโรคมะเร็งของท่อน้ำดีมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังอาหารก็ต้องพยายามปรุงให้สุกก่อนนะคะ
อืม
อาหารปิ้งย่างลมควันนะเรารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยตัวไม่ไหม้ของมันเนี่ยทำให้เกิดสารก่อมะเร็งได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะรับประทานพวกนี้ก็ต้องตัดเฉือนออกอย่างเงี้ยนะคะก็จะลดปัญหาได้หรือพวกแอลกอฮอล์นะคะเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังนะจะทำให้มีปัญหาของมะเร็งตับเพิ่มขึ้นนะและมะเร็งส่วนอื่นของร่างกายเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ตั้งแต่ฟังคุณหมอมาแล้วก็นั่งคิดตามว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างนะที่เราไม่รับประทาน <laughs> อาจจะแค่ตัดแอลกอฮอล์ข้อเดียวเองเราก็ทานเกือบทุกอย่างเลยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ทีนี้แหละเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมันก่อให้เกิดโรคเผลอๆตอนนี้เราอาจจะมีโรคอยู่โดยไม่รู้ตัวก็ได้
ค่ะ ถูกค่ะ
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ หมอแนะสนับสนุนโดย Ortisin Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะน่องหนูโตมากมีวิธีทำให้เล็กลงหรือเปล่าคะ
ถ้าเป็นกรณีที่น่องโตจากกล้ามเนื้อมีขนาดใหญ่เกินไปเนี่ยสามารถรักษาได้นะคะ โดยการฉีดโบท็อกซ์ในปริมาณที่เหมาะสม ลงไปในบริเวณที่ต้องการที่จะลดน่องนะคะ เพื่อลดขนาดของกล้ามเนื้อโดยที่ไม่ทำให้เสียหน้าที่การทำงานของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่ว่านี้มีชื่อว่า gastrocnemius ค่ะ เป็นกล้ามเนื้อที่คนเราใช้ในการเหยียดข้อเท้า เพื่อเขย่ง ยืน เดิน วิ่ง หรือกระโดดนะคะ และยังมีหน้าที่ในการงอเข่าอีกด้วย กล้ามเนื้อมัดนี้สังเกตได้ว่าจะมีขนาดใหญ่ในคนที่ออกแรงในลักษณะดังกล่าวเป็นประจำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นในนักวิ่ง หรือสาวๆที่ใส่ส้นสูงบ่อยๆ ก็เป็นได้นะคะ วิธีการรักษา แพทย์ก็จะพิจารณาฉีดโบท็อกซ์ในปริมาณและก็ตำแหน่งที่เหมาะสมกับขนาดของกล้ามเนื้อนะคะ โดยที่ไม่ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อเสียไปค่ะ ดังนั้นการฉีดโบท็อกซ์ลดน่องเนี่ยจัดเป็นอีกหัตถการหนึ่งที่จำเป็นต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในกรณีที่น่องมีขนาดโต โดยที่ไม่ได้เป็นจากกล้ามเนื้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากไขมันหรือจากสรีระของผู้ป่วยเอง แพทย์ก็จะช่วยทำการวินิจฉัยแล้วก็ให้คำแนะนำในการรักษาอย่างเหมาะสม และก็ปลอดภัยต่อไปค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยช่วงที่ 2 อยากขาวเหมือนสาวเกาหลีใช้จินเสงโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอย ปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี มีจำหน่ายที่ศูนย์การแพทย์ medisci อัจจิมาสหคลินิก กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ วันนี้คุณหมออัจจิมาชวนพวกเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสร้างโรค ช่วงแรกเนี่ยเราคุยกันไปแล้วค่ะว่ามีอาหารอะไรบ้างที่จะก่อให้เกิดโรคต่างๆ ทีนี้เราจะมีวิธีการสังเกตได้ยังไงคะคุณหมอคะว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปมันจะมีไอ้เจ้าสารปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดโรคแบบนี้หรือเปล่าอะค่ะ
อันนี้ก็คือต้องอยู่ที่เวลาที่เราไปช้อปปิ้งซื้ออาหาร
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอาหารเองเนี่ยโอ้ก็จะลำบากนิดนึงแต่ถ้าเรา
อืม
ทำอาหารเองเราต้องเสียเวลาไปช้อปปิ้งเอง
ค่ะ
เพราะเราจะต้องสังเกตหลายอย่างต้องหัดเป็นคนที่ช่างสังเกต
อืม
ดูสีของอาหารนะคะดูซิว่าตัวสีของอาหารเนี่ยมันขาวไปไหมหรือว่ามันสีฉูดฉาดเกินไปอันนี้อาจจะแสดงให้เห็นถึงว่าเขาอาจจะใส่สารที่ทำให้เกิดสีสวยๆโดยที่ไม่ใช่มาจากธรรมชาตินะแล้วก็ต้องดูว่าแหล่งผลิตของอาหารที่เราจะซื้อเชื่อถือได้หรือเปล่านะสำคัญมากเลยคือดูแหล่งขายแหล่งผลิตนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยต้องหัดดูฉลาก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สำคัญมากเพราะเขาจะบอกถึงว่าแหล่งผลิตเป็นยังไงนะสถานที่ผลิตผู้ผลิตนะคะวันที่ผลิตเนี่ยเขาจะต้องบอกหมดเลยนะน้ำหนักเท่าไหร่มีสารอะไรประกอบอยู่
ค่ะ อา
ซึ่งมันสำคัญมากเลยเพราะว่าเวลาที่เราดูเนี่ย เราจะได้เลือกอาหารที่มันปลอดภัยนะสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามัน
ค่ะ
non GMO นะไม่ได้มาจากสารตกแต่งพันธุกรรมเขาก็จะเขียนเอาไว้ว่า non GMO นะคะหรือว่าไม่ใส่สารกันบูดนะคะไม่ใส่ผงชูรสนะก็จะเขียนเอาไว้
อืม
แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าเขาผลิตแล้วมี GMP หรือมี HACCP นี่คือ happy ได้เลย
อืม
เพราะไอ้ตัว GMP เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับหลักเกณฑ์ต่างๆซึ่งเป็นตัว
ค่ะ
วัดถึงวิธีการที่ดีในการผลิต
ค่ะ
HACCP เนี่ยมันจะมีการตรวจดูพวกสารพิษหรือว่าอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาต่อร่างกายได้อย่างเช่นพวกอันตรายที่มาจากสารชีวภาพ
อา
นะคะอย่างเช่นพวกกลุ่มเชื้อโรคพวกจุลินทรีย์ทั้งหลายแหล่
ค่ะ
นะคะหรือว่าพวกสารเจือปนเชื้อราอะไรพวกนี้ค่ะก็จะมีการตรวจพวกนี้เอาออกไปนะแล้วก็พวกสารเคมีนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของยาฆ่าแมลงหรือบางทีมันอาจจะเป็นพวกสารเคมีที่อยู่ในเครื่องจักรก็ได้ที่เกิดจากการล้างเครื่องจักรที่มันตกค้างอยู่อย่างเงี้ย
อืมเหมือนเราต้องสแกนด้วยตัวเราเองก่อนเพราะเขาว่าเขียนเอาไว้ชัดเจนแล้วแต่น้อยคนที่จะทำแบบที่คุณหมอแนะนำนะคะนี่หลังจากวันนี้ต้องทำใช่หลังจากวันนี้ต้องทำเลยนะคะ
ใช่ใช่ ถูกค่ะ ต้องอ่านนะ <laughs> ต้องอ่าน ใช่
อีกวิธีการหนึ่งที่เราจะพยายามหลีกเลี่ยงการรับสารพิษหรือสารปนเปื้อนเข้ามาสู่ร่างกายก็คือการหันไปรับประทานพวกออร์แกนิกซึ่งบางคนยังไม่เข้าใจเลยค่ะว่าไอ้จริงๆแล้วไอ้อาหารออร์แกนิกนี่มันคืออะไรคะคุณหมอคะ
คืออาหารออร์แกนิกเนี่ยก็คืออาหารที่ถูกผลิตหรือถูกเลี้ยงนะคะมาจากกระบวนการที่เป็นธรรมชาติทั้งหมด
อา
โดยที่ไม่มีอะไรที่เป็น man-made หรือมนุษย์ไปยุ่งกับเขา
ค่ะ
นะไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีฮอร์โมนเร่งทั้งหลาย
อา
นะคะไม่มีสารยาปฏิชีวนะไม่มีปุ๋ยไม่มีการตกแต่งพันธุกรรม
ค่ะ
อันนี้แหละคือออร์แกนิก
อืม
ซึ่งมันจะมีทั้งพืชและสัตว์
ค่ะ
คือถ้าพืชเนี่ยก็ง่ายๆนะคะก็คือจะต้องปลูกบนดินที่เขาไม่มีสารพิษแล้วอย่างน้อยประมาณ6ปี
ค่ะ
แล้วก็พวกเมล็ดพันธุ์ที่เอามาทำเนี่ยก็จะต้องไม่มีการตกแต่งพันธุกรรมหรือก็ non GMO
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นสัตว์เนี่ยก็คือจะต้องเลี้ยงในสนามหญ้าหรือทุ่งหญ้าที่แบบว่า ปล่อยตามธรรมชาติทานหญ้าทานผักอะไรที่เกิดตามธรรมชาตินะ
ธรรมชาติ อืม
อันนี้ก็ถึงจะเรียกว่าเป็นออร์แกนิก
อา
แต่ว่าปัญหาของออร์แกนิกคือราคาจะสูง
อ่าใช
เนื่อง่จากว่าผลิตแบบนี้เนี่ยมันก็จะควบคุมเรื่องของปริมาณที่ได้เนี่ยยากหน่อย
ใช่ถ้าเปรียบเทียบกันใน shelf ในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็แพงกว่าเห็นเห็นเล่ยแต่ยอมจ่ายเถอะเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า
ใช ใช่แพงกว่าเยอะเลย ใช่เพราะพวกนี้เนี่ยเขามีการทดสอบแล้วเขาบอกไอ้พวกวิตามินเนี่ยจะสูงขึ้นกว่าเดิมถ้าเราทานออร์แกนิกพวกนี้มันจะลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดปัญหาพวกหลอดเลือดหัวใจได้
อืมประเด็นต่อไปคุณหมอค่ะพอเราฟังคุณหมอแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพวกเนื้อสัตว์เอยพวกของแปรรูปเอยอะไรพวกนี้ทานเข้าไปมีแต่สารพิษงั้นฉันเลิก่แล้วฉันเลิกแล้วฉันหันมาทานแต่ผักผลไม้อ่ะเลือกออร์แกนิกเลยก็ได้
อืม ใช อืมอืม
แต่ทำไมมันยังแบบสุขภาพก็ไม่ดีดูยังไม่ fresh ยังไม่สดใสดูเหมือนป่วยๆเป็นโรคอยู่แบบนี้มีไหม้คะ
อืม โอ ยมีค่ะ คืออาหารเนี่ยเป็นส่วนประกอบใหญ่ก็จริง แต่ว่าจริงๆแล้วยังมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกหลายอย่าง
ค่ะ
อย่างเช่นอาจจะมาจากพันธุกรรมของเราเองนะ พันธุกรรมการกำจัดสารพิษของเราที่อาจจะไม่ดีเหมือนคนอื่น
ค่ะ
ทำให้บางทีเรารับสารพิษในปริมาณที่เท่ากับคนอื่น แต่ว่าร่างกายกำจัดได้น้อยลง ก็กลายเป็นว่าสารพิษสะสมในร่างกายเพิ่มขึ้นนะก็อาจจะทำให้เกิดมีปัญหาสุขภาพตามมาทีหลังได้นะหรือบางทีเราอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบย่อยก็ได้เราทานทุกอย่างดีหมดเลยปรากฏว่าพอทานเข้าไปแล้วระบบย่อยไม่ดีสารอาหารเข้าไปในร่างกายไม่ได้อยู่ดี
ค่ะ
นะ
อืม
หรือเราอาจจะเป็นคนที่มีความเครียดสูงก็ได้
ค่ะ
คืออาหารอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันใช่
รวมกัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถ้าสมมติว่าร่างกายไม่ได้ทำงานสมดุลนะคะมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดโรคได้เหมือนกัน
อืมมันต้องไปตรวจไหมคะแบบเนี้ย
จริงๆแล้วมันตรวจได้นะมันตรวจได้หมดเลยตรวจระดับของสารอนุมูลอิสระในร่างกายนะตรวจเมตาบอลิซึมภายในเซลล์นะพวกกรดอินทรีย์ต่างๆภายในเซลล์แล้วก็สามารถจะตรวจระดับ
ค่ะ
nutrition หรือสารอาหารในร่างกายวิตามินในร่างกายนะได้
ค่ะ
นะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเช็คได้ว่าร่างกายเราตอนนี้มีการขาดสารอาหารอะไรบ้างควรจะทานสารอาหารอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งตรวจยีนก็ได้ตรวจสารพันธุกรรมเพื่อจะดูเรื่องของการกำจัดสารพิษในร่างกายที่ผิดปกติไปไหมหรือการตอบสนองต่อการรักษาต่างๆมันก็สามารถที่จะดูจากสารพันธุกรรมได้คือเดี๋ยวนี้มันก้าวหน้าไปมาก
อืม ค่ะ
หรือว่าปัญหาระบบย่อยเหมือนกันอาจจะดูว่าการบีบตัวของลำไส้ผิดปกติไหมหรือว่าการดูดซึมของลำไส้มีปัญหาหรือเปล่ามันก็สามารถจะเช็คได้หมด
อืมบางคนก็เลือกรับประทานอาหารที่ไม่ค่อยจะได้มีสารก่อสารพิษอะไรเข้าไปในร่างกายเยอะแยะแล้วแต่บางทีกลัวจะไม่ครบถ้วนค่ะก็เลยหันไปหาอีกวิธีหนึ่งคือรับประทานอาหารเสริมแทนแบบนี้ได้ไหมคะคุณหมอ
อืม อืม เราจะรู้กันว่าสมัยก่อนนี้จะมีการพูดถึงว่าอาหารเสริมไม่จำเป็น
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆสมัยนี้แม้กระทั่งอเมริกาเองเนี่ย เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าจริงๆแล้วควรจะรับประทานอาหารเสริมเนื่องจากว่ามันก็จะไปช่วยทดแทนพวกสารอาหารในร่างกายที่เราขาดไปนะ
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยการรับประทานอาหารเสริมในขนาดที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะ สามารถที่จะช่วยในการดูแลฟื้นฟูสุขภาพ และช่วยป้องกันโรคได้นะทำให้ความเสื่อมของร่างกายของเราเนี่ยช้าลง
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือสารอนุมูลอิสระในร่างกายของมนุษย์ตอนนี้สูงนะคะเนื่องจากนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารจะไม่เพียงพอที่จะไปเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารเสริมก็จึงมีประโยชน์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือเวลาเลือกอาหารเสริมที่ทาน
อืม
จะเลือกยังไงให้เหมาะกับตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็จะเลือกแหล่งผลิตอะไรที่เราทานแล้วเราแน่ใจว่าเอ้ยฉันไม่ใช่เอาสารพิษเพิ่มเข้าไปอีก อันนี้หมอว่าสำคัญนะ
อืม
อาหารเสริมที่เป็นอาหารเสริมในกลุ่มเขาเรียกว่า nutraceutical
ค่ะ
ก็คือการผลิตที่เป็นในระดับยาเนี่ย
ยาค่ะ
ใช่ มันก็จะช่วยเสริมทำให้คุณภาพของอาหารเสริมนั้นๆเนี่ยมีกระบวนการผลิตที่ดีนะแล้วก็ที่สำคัญพวกนี้ต้องมี
ค่ะ
GMP กับมี HACCP
อืม
เหมือนกับการผลิตอาหารเลย
ค่ะ
อาหารเสริมนี่มีอยู่เป็นหมื่นๆยี่ห้อในอเมริกา
ค่ะ
แต่ว่าจะมีกลุ่มของที่เป็น nutraceutical หรืออาหารเสริมในกลุ่มเนี้ย
ค่ะ
อยู่นิดเดียวแค่นั้น แล้วส่วนใหญ่ถ้าเป็น
อืม
nutraceutical เนี่ยจะต้องถูกจ่ายโดยแพทย์
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าปริมาณของสารอาหารในนั้นอยู่ในระดับสูง งั้นการทานก็อาจจะต้องให้แพทย์ช่วยไกด์นะคะ มันก็จะช่วยทำให้เราใช้อาหารเสริมเนี่ยยังมีประโยชน์มากขึ้น ทานแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็ที่สำคัญคือไม่เกิดโทษต่อร่างกาย
ค่ะ วันนี้เราได้ข้อมูลและได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารที่จะไม่ได้สร้างโรคให้กับเรานะคะอย่างที่คุณหมอแนะนำไปก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยเราจะได้แข็งแรงกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาเจอกันที่นี่เวลาเดิมกับรายการคุยกับหมออัจจิมาคุณหมอจะมีเรื่องที่เป็นประโยชน์น่ารู้แบบนี้มาเล่าให้เราฟังกันแบบสบายๆได้ความรู้มากๆเลยนะคะแต่ว่าวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เรามาร่วมสนุกกับคำถามส่งท้ายรายการกันนะคะและคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือข้อใดคืออาหารปนเปื้อนที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งตับระหว่าง 1. พริกแห้งกระเทียมถั่วหรือ 2. อาหารประเภทสัตว์เนื้อแดงทราบคำตอบแล้วคลิกเข้ามาที่ www.facebook.com/medisci ก่อนตอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะเราจะแรนดอม1ข้อความที่ตอบถูกรับของรางวัลดังนี้เลย นี่คือคำตอบจากสัปดาห์ที่แล้ว และรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วติดต่อรับของรางวัลได้เลยนะคะ